วันสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ยี่สิบแปด ธันวาคม องค์ความรู้ส่งเสริมการอ่านผ่านออนไลน์เรื่อง วันสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ยี่สิบแปด ธันวาคม วันสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชตรงกับวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมวันนี้ มีความสำคัญต่อภาคตะวันออกเพราะสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ในขณะดำรงตำแหน่งเป็นพระยาวชิราปราการได้รวบรวมไพร่พล ห้าร้อย คนตีฝ่าล้อมข้าศึกออกจากกรุงศรีอยุธยาก่อนเสียกรุงมาตามหัวเมืองภาคตะวันออกนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดตั้งมั่นที่จันทบุรีเพื่อรวบรวมกำลังไปกอบกู้เอกราชหลังจากนั้นได้ปราบดาภิเษกเป็นพระมหากษัตริย์ในวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบเอ็ด เป็นวันปราบดาภิเษกเป็นพระมหากษัตริย์ของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงพระนามว่าสมเด็จพระบรมราชาที่สี่ซึ่งประชาชนเรียกพระนามว่าพระเจ้าตากสินและได้สถาปนากรุงธนบุรีเป็นราชธานีพระองค์เป็นพระมหากษัตริย์ผู้กอบกู้เอกราช จากพม่าให้คืนมาแก่ประเทศไทยและเป็นพระมหากษัตริย์แห่งกรุงธนบุรีเพียงพระองค์เดียว สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชหรือสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีทรงมีพระนามเดิมว่าสินชื่อจีนเรียกว่าเซินเซินสิน พระราชสมภพเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตรงกับวันอาทิตย์ขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน ห้า ปีขานบิดาเป็นชาวจีนแต้จิ๋วชื่อ นายไหฮอง มารดาเป็นหญิงไทยชื่อ นางนกเอี้ยง ในสมัยพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศสมเด็จพระธรรมราชาธิราชที่สามซึ่งเจ้าพระยาจักรีได้ขอไปอุปการะเป็นบุตรบุญธรรมตั้งแต่ครั้งเยาว์วัย ต่อมาเมื่ออายุครบ สิบสาม ปีเจ้าพระยาจักรีได้นำตัวเด็กชายศิลป์ไปถวายตัวเป็นมหาดเล็ก ในสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศครั้นพุทธศักราช สองพันสามร้อยหนึ่ง สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเสด็จสวรรคตสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอุทุมพรเสด็จขึ้นครองราชย์ได้สามเดือนเศษก็ถวายราชสมบัติแก่สมเด็จพระเชษฐาธิราชสมเด็จพระบรมราชาที่สาม หรือสมเด็จพระเจ้าเอกทัตทรงโปรดเกล้า ให้นายศรีนมหาดเล็กรายงานเป็นข้าหลวงเชิญท้องตราพระราชสีห์ไปชำระความที่หัวเมืองฝ่ายเหนือซึ่งปฏิบัติราชการได้รับความดีความชอบมากจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เป็ด หนัวหลวงยกกระบัดเมืองตากช่วยราชการพระยาตากครั้นพระยาตากถึงแก่กรรมก็ทรงโปรดให้เลื่อนเป็น พระยาตากปกครองเมืองตาก เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้า พม่ายกทัพมาตีกรุงศรีอยุธยาในสมัยพระเจ้าเอกทัต และได้เสียกรุงแก่พม่าเป็นครั้งที่สองในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ เหตุการณ์ในกรุงศรีอยุธยาขณะนั้นเกิดความระส่ำระสายทหารพม่าได้ล้อมกรุงศรีอยุธยาไว้พระยาตากเห็นว่าคงสู้พม่าไม่ได้แล้ว จึงนำทหารจำนวนหนึ่งตีฝ่าวงล้อมพม่าออกมาทางหัวเมือง ภาคตะวันออกจนเข้ายึดเมืองจันทบุรี โดยใช้ช้างพังคีรีกุล พังประตูเมือง เข้ายึดเมืองจันทร์ได้สำเร็จเมื่อวันอาทิตย์เดือนเจ็ดแรมสามค่ำจุลศักราชหนึ่งหนึ่งสองเก้าปีกุล นพศกเพลาสามยามเศษตรงกับวันที่ สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพัน ณ สามร้อยสิบ เวลาประมาณนาฬิกาหลังจากเสียกรุงศรีอยุธยาแล้วสองเดือน และได้รวบรวมกำลังอยู่ที่เมืองจันทบุรี พระยาตากสามารถรวบรวมผู้คนกอบกู้กรุงศรีอยุธยากลับคืนมาจากพม่าได้ภายในเวลาเจ็ดเดือน หลังจากได้กอบกู้กรุงศรีอยุธยากลับคืนจากพม่าได้แล้ว พระองค์ทรงเห็นว่าทางกรุงศรีอยุธยาถูกพม่าเผาผลาญเสียหายมาก และยากที่จะฟื้นฟูให้เจริญเหมือนเดิมได้พระองค์จึงย้ายเมืองหลวงมาอยู่ที่กรุงธนบุรีแล้วทรงปราบดาภิเษกขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์ทรงพระนามว่าพระบรมราชาธิราชที่สี่ ต่อจากนั้นพระองค์ได้ยกกองทัพไปปราบปรามก๊กต่างๆ จนราบคาบทรงใช้เวลารวบรวมอาณาเขตอยู่สามปีคือตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบเอ็ด ถึงพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบสาม จึงได้อาณาเขตกลับคืนมารวมเป็นพระราชอาณาจักรเดียวกันดังเดิม สมเด็จพระเจ้าตากสินเสด็จสวรรคตเมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า สิริพระชนมายุได้ สี่สิบแปด พรรษาทรงครองราชย์เป็นเวลา สิบห้า ปีนับว่าเป็นกษัตริย์พระองค์เดียวที่ปกครองกรุงธนบุรี พระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงพระปรีชาสามารถกอบกู้ประเทศชาติ ให้เป็นเอกราชอิสรภาพตราบเท่าทุกวันนี้ประชาราษฎร์ผู้สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณจึงยกย่องถวายพระเกียรติพระองค์ท่านว่า มหาราช คณะรัฐมนตรีจึงประกาศให้วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมของทุกปี ซึ่งเป็นวันที่พระองค์ทรงปราบดาภิเษกเป็นพระมหากษัตริย์เป็นวันสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และถวายพระราชสมัญญานามว่า สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เพื่อยกย่องพระองค์เป็นวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ของชาติไทย ผู้กอบกู้เอกราช ให้ชาติไทย และได้สร้างอนุสาวรีย์พระบรมรูปเครื่องขัตติยาภรณ์ประทับเหนืออัศวราชพาหนะพระหัตถ์ขวาทรงพระแสงดาบประดิษฐานบนแท่งคอนกรีตเสริมเหล็กณบริเวณวงเวียนใหญ่ฝั่งธนบุรี ส่วนที่จันทบุรีมีพระบรมราชานุสาวรีย์ณสวนสาธารณะทุ่งนาเชยอำเภอเมืองจันทบุรีมีรูปลักษณะพระบรมรูปทรงม้าพระที่นั่งออกศึกทรงเครื่องกษัตริย์นักรบขนาดสองเท่าครึ่งพระองค์จริงรอบพระบรมรูปเป็นทหารคู่พระไทยทั้งสี่คือพระเชียงเงินหลวงพิชัยอาสาหลวงพรหมสนาหลวงราชเสน่หาที่คอยอารักขาอยู่สี่ด้าน โดยทางกรมศิลปากรนำศิลาจารึกพระนามสมเด็จพระเจ้าตากสินกรุงธนบุรีมาประทับที่พระบรมราชานุสาวรีย์แต่ถูกชาวจันทบุรีร่วมกันคัดค้านขอให้เปลี่ยนเป็นจารึกพระราชสมัญญานามเสียใหม่ว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชโดยทำหนังสือถึงสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีให้นำเรื่องเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีซึ่งมีมติเห็นชอบเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เป็นต้นมา